จะดีจะร้ายขอเพียงสบายไว้ก่อนชีวิต is going on จะดังกันก่อนได้ไหม จะดีจะร้ายขอเพียงสบายยิ้มบ่อยได้ไหมก็เห็นแล้วมันชื่นใจก็ตั้งเยอะ
ลีลา มันพาเราใจ มาเร็วให้ไวให้ไวมาหาให้หา ปวดดวงหรือไทยเครียดทำไมนี่เยเยยาคิดให้มันน้อยน้อยน้อยนาลาลาลากันดูหน่อยไหม จะดีจะร้ายขอเพียงสบายไว้ก่อนชีวิต is going on จะดังกันก่อนดีไหม จะดีจะร้ายขอเพียงสบายยิ้มบ่อยหน่อยได้ไหม ก็เห็นแล้วมันชื่นใจก็ตั้งเยอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันเล็กค่ะ
ดิฉันใหญ่ค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใหญ่
เล็ก ใหญ่ ใหญ่
เล็ก
เล็กอะเล็ก ใหญ่ถูกแล้้ว
ถูกแล ว ดิฉันเล็กค่ะ
ดิฉันใหญ่ค่ะ
วันนี้นะคะพวกเรามาจากรายการ IT travel smile
เป็นรายการเดินทางด้วยรอยยิ้มค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราทั้งสองคนนะคะ ก็จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวสถานที่ที่น่าสนใจในจังหวัดสงขลาค่ะ
แล้วสถานที่แรกที่เราจะไปกันวันนี้ก็คือสวนสองทะเลนะคะ
ลีลา
ค่ะและถึงตรงนี้นะคะที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือสวนของทะเลค่ะจุดเด่นของที่นี่นะคะคือหัวพญานาคค่ะ เอ๊ะและสภาพบรรยากาศของที่นี่มันเป็นยังไงบ้างเหรอหนูใหญ่
ก็ที่นี่นะหนูเล็กเออจะมีทิวทัศน์ที่สวยงามเหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจสำหรับกลุ่มคนทั่วไปแล้วก็หนุ่มๆสาวๆวัยรุ่นจ้า
จริงเหรอ
ใช่แล้วจ้าแล้วรู้ไหมยังมีอะไรอีกอ่ะที่นี่
อะไรอ่ะ
ก็อย่างเช่นท่าแพขนานยนต์ไงเราสามารถจะข้ามแพนั้นไปรับประทานบุฟเฟ่ได้
เน่อยากกินบุฟเฟ่ต์อ่ะ
เป็นของชอบของหนูเล็กไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้ว
แล้วรู้ไหมยังมีอะไรที่สำคัญกว่านั้นอีก
อะไรอีกอ่ะของกินหรือเปล่า
ใช่แล้วของกินเลยซึ่งจะเป็นไอศกรีมมะพร้าวอ่อนจ้า
จริงเหรออยากกิ
น่ะหนูเล็กอยากกิน งั้นเดี๋ยวหนูใหญ่จะพาท่านผู้ชมพร้อมกับหนูเล็กไปรับประทานไอศกรีมมะพร้าวกันนะจ๊ะ
ที่หัวพญานาค
มาทุกวัน
สวนสองทะเลสวนสองทะเล
ค่ะ มาทุกวันใช่ไหมคะ
พาเราใจมาเร็วให้ไวให้ไวมาหาเฮฮา
ค่ะก็ได้มาแล้วนะคะสำหรับไอศกรีมมะพร้าวอ่อนค่ะ
ซึ่งรสชาติของมันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมาก
ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ที่สวนของทะเลแห่งนี้นะคะเขาก็จะขายไอติมมะพร้าวอ่อนกันค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าเราอยากจะรับประทานเราก็สามารถมาหารับประทานได้ที่สวนสองทะเลจังหวัดสงขลาค่ะ
ชื่นใจก็ตั้งเยอะ หน้างอนทำไมอย่างนั้น ไม่นุกหรือไง มาเร็วให้ไวให้ไวมาหาเฮฮา ปวดดวงหรือใจเครียดทำไมนี่เย่เย่ยาคิดให้มันน้อยน้อยน้อยนะลาลาลากันดูหน่อยไหม
จะดีจะร้ายขอเพียงสบายไว้ก่อนชีวิต is going on จะดังกันก่อนได้ไหม จะดีจะร้ายขอเพียงสบายยิ้มบ่อยได้ได้ไหม ก็เห็นแล้วมันชื่นใจก็ตั้งเยอะ
จะดีจะร้ายขอเพียงสบายไว้ก่อนชีวิต is going on แจแดมกันก่อนดีไหม จะดีจะร้ายขอเพียงสบายยิ้มบ่อยนี่ได้ไหมก็เห็นแล้วมันชื่นใจก็ตั้งเยอะจะดีจะร้ายขอเพียงสบายไว้ก่อนชีวิต is going on แจแดมกันก่อนดีไหม จะดีจะร้ายขอเพียงสบายยิ้มบ่อยนี่ได้ไหมก็เห็นแล้วมันชื่นใจก็ตั้งเยอะ ลีลา มันพาเราใจมาเร็วให้ไวให้ไวมาหาเฮฮา ปวดดวงหรือใจเครียดทำไมนี่เย่เย่ยาคิดให้มันน้อยน้อยน้อยนะลาลาลากันดูหน่อยไหม ปวดดวงหรือใจเครียดทำไมนี่เย่เย่ยาคิดให้มันมากไปทำไมมาซึมมาเศร้าไม่เอาได้ไหมยิ้มเอาไว้ให้คลื่นเคลง
จะดีจะร้ายขอเพียงสบายไว้ก่อนชีวิต is going on จะดังกันก่อนได้ไหม จะดีจะร้ายขอเพียงสบายยิ้มบ่อยได้ได้ไหมก็เห็นแล้วมันชื่นใจก็ตั้งเยอะ
ลีลา มันพาเราใจมาเร็วให้ไวให้ไวมาหาให้หา ปวดดวงหรือไทยเครียดทำไมนี่เย่เย่ยาคิดให้มันน้อยน้อยน้อยนาลาลาลากันดูหน่อยไหม จะดีจะร้ายขอเพียงสบายไว้ก่อนชีวิต is going on จะดำกันก่อนได้ไหม จะดีจะร้ายขอเพียงสบายยิ้มบ่อยได้ไหม
ได้ยินไหม
เรียกเลยเนี่ยค่ะ
หนูเล็กหนูเล็กหนูเล็ก
อะไรอ่ะหนูยาย
ทำไมมันมาใส่รถด้วยอ่ะเขาเลือกแค่นี้เอง
อะไรอะไรอะไรอ่ะจะเอาอะไร
ก็อยากไปเที่ยว
ไปเที่ยวที่ไหนอ่ะวันนี้ยังไม่เหนื่อยอีกเหรอวันนี้ไปเที่ยวทั้งวันแล้วนะ
ก็อยากเที่ยวอีกอ่ะ
ไปเที่ยวที่ไหน
เที่ยวเป็นก้อนหินอ้วนอ้วนดำดำอุ้ย แล้ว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 
อ๋อตรงนั้นเหรอเขาเรียกว่าหัวในแดง หนูเล็กอยากไปอยากไปไหม
อยากไปสิ
งั้นเดี๋ยวหนูเล็กจะพาไปโอเคไหม
เค
What I was thinking of. Drop everything now. Meet me in the pouring rain. Kiss me on the sidewalk. Take away the pain. 'Cause I see sparks fly whenever you smile. Give me with those green eyes, baby, as the lights go down. Give me something that'll haunt me when you're not around. 'Cause I see sparks fly whenever you smile.
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ที่สองนะคะที่เราจะพามาเที่ยวกันในวันนี้นะคะ ก็คือหัวในแดงค่ะ
You're a bad idea. You touch me once and it's really something you find. I mean,
ค่ะนี่นะคะก็คือบรรยากาศด้านบนของหัวในเลน เป็นทิวทัศน์ที่สวยงามมาก ของเกาะแมวแล้วก็พระอาทิตย์
กำลังจะล
สบายมาก
ค่ะภาพบรรยากาศด้านบนนี้นะคะ ก็สบายมากค่ะ
Kiss me on the sidewalk, take away the pain. 'Cause I see sparks fly whenever you smile. Give me with those green eyes, baby, as the lights go down. Give
ค่ะสำหรับรายการ IT Travel Smile ของเรานะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ หมดเวลาแล้วเหรออาจารย์ที่ไปแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรนะหนูใหญ่ เราสามารถพบได้ทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งทางช่อง ไอ ที Channel ค่ะวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนก็ขอจบด้วยคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุชาดาค่ะ
ดิฉันมาริยาค่ะ
วันนี้นะคะเรา ขอโทษ
ทำไม
ขอโทษ
ต่อไปเลยก็ได้ต่อไปเลยนี่
เอาไปไป
ตัวจะพิชิตใจใช้ไม่เอาใช่ไหม
Action.
ค่ะ แล้วแล้วสภาพของที่นี่มัน โอ้ my god ไอ ที Travel Smile.